สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นชุดบนนะคะ หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย วิธีคำนวณนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เป็นสูตรหลักสิบ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยคูณสอง ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะ หลักหน่วย สามคูณสองนะคะ ได้ หกนะคะ บวกสาม หลักหน่วยนะคะ หกบวกสามนะคะ ได้เก้า เก้าบวก หนึ่งนะคะ ได้ สิบนะคะ ใช้ศูนย์ สูตรที่สองนะคะ หลักหน่วยนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหมื่น สี่นะคะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะ ได้หก ใช้สามตัวนะคะ เลขที่ออกนะคะ แปด เก้า สี่ สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้เก้าศูนย์เข้าที่เก้านะคะ หลักสิบ สูตรที่สองนะคะ ได้สี่ห้าหกเข้าที่สี่หลักหน่วย ต่อมานะคะ แปดนะคะ คูณสองได้สิบหก ใช้หก บวกศูนย์หลักหน่วย หกบวกศูนย์นะคะ ได้หก หกบวกหนึ่งนะคะ ได้ เจ็ด สูตรที่สองนะคะ หลักหน่วยใช้หลักหมื่นนะคะ หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะ ได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะ ได้สาม เลขที่ออกนะคะ ห้า หก สาม สูตรที่หนึ่งนะคะ เข้าที่หก สูตรที่สองนะคะ เข้าที่สาม ต่อมานะคะ ห้าคูณสองนะคะได้สิบใช้ศูนย์บวก เจ็ดนะคะหลักหน่วย ศูนย์บวกเจ็ดนะคะ ได้ เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด สูตรที่สองนะคะ ห้าหลักหมื่นนะคะ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เลขที่ออกนะคะ หก แปดนะคะ เจ็ด สูตรที่หนึ่งนะคะเข้าที่แปด สูตรที่สองนะคะหลักหน่วยเข้าที่เจ็ด ต่อมานะคะ หกคูณสองนะคะได้ สิบสอง บวกนะคะศูนย์ สองบวกศูนย์นะคะได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สูตรที่สองนะคะ หกนะคะ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด เลขที่ออกนะคะสอง สองเจ็ด สูตรที่หนึ่งนะคะเข้าที่ สองนะคะหลักสิบสูตรที่สองนะคะหลักหน่วยเข้าที่เจ็ด ต่อมานะคะ สองคูณสองนะคะได้สี่ บวกสี่หลักหน่วยนะคะ สี่บวกสี่นะคะเป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะคะ ได้เก้า สูตรที่สองนะคะ หกนะคะ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด เลขที่ออกนะคะสาม แปดแปด สูตรที่หนึ่งนะคะหลักสิบ เข้าที่แปด สูตรที่สองนะคะหลักหน่วย เข้าที่แปด ต่อมานะคะ สามคูณสองนะคะได้ หก บวกหกนะคะ หกบวกหกนะคะเป็น สอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม ต่อมานะคะ หลักหมื่น หนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามเนาะ สูตรที่หนึ่งนะคะได้สองสามสูตรที่สองนะคะก็ได้หนึ่งสองสามนะคะ จับคู่ สองหนึ่งนะคะ สองสองแล้วก็ สองสามนะคะ สามหนึ่งนะคะ สามสอง แล้วก็ สามสามนะคะ สองหนึ่งสองสองสองสามแล้วก็สามหนึ่งนะคะ สามสองแล้วก็สามสามนะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ